รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
ครับหลังจากสัมภาษณ์น้องไปนะฮะมนรักหลังโรงลิเกแต่จริงๆวันนี้เรามีลิเกมารวมตัวกันที่นี่เยอะแยะเลยนะครับและที่อยู่ฝั่งนี้นะฮะก็คือลิเกธงชัยหมอยทองไม่ใช่ไหมทองแหม ไหมพกไหมทองเนี่ยแกขายโรตีสายไหมด้วยใช่ไหมแล้วเป็นสายไหมออนไลน์
สวัสดีครับ
ใช่ไหมครับ
ขออนุญาต
ผมถามนิดนึง
ครับ
ถ้าเกิดท่านผู้ชมเองเนี่ย
เมื่อกี้เป็นฝรั่งเหรอครับเนี่ย
มอยทอง
ถ้าฝรั่งถ้าเป็นลูกครึ่งมันจะออกสำเนียงนะ
นะ ครับ ถูกไทย
ธงชัย
ธงชอยมอยทอง
ไม้ทอง
เอาไม้ทองนะโอเค
ครับ
เดี๋ยวนะ ผมถามนิดนึงลิเกเนี่ยเขาดังที่สุดในอยุธยา
ครับ
ปกติเปิดวิกอยู่แถวไหนฮะอยุธยาเนี่ย
ก็ แสดงอยู่ในเครือข่ายจังหวัดใกล้ๆอยุธยา
ครับผม
ครับไม่ก็แต่ไปทุกสถานที่แต่ก็ส่วนมากอยุธยาก็จะรู้จักครับ
ครับง่ายๆใครจ้างผมไปหมด
ใช่ครับ
นะไม่จ้างผมไม่ไป
ครับ
<laughs> นะ
ไม่จ้างก็ไปครับ
เอาไม่จ้างก็มานะท่านผู้ชม
จะเป็นงานบุญงานกุศลอะไรอย่างเงี้ยก็
โอเค
เพื่อ
ถ้าเกิดจะ
พี่น้องพ้องเพื่อน
ติดต่อกับธงชัยไหมทองเนี่ยจะต้องติดต่อยังไงฮะ
เพจเอธงชัยเลยครับ
A
เอภาษาไทย
สระเอออ่าง
ครับธงชัย
สระเอออ่างนะฮะแล้วก็ธงชัยนะฮะไม่ต้องหมอยทองนะ
ไม้ทองเดี๋ยวถ้าไม้ทองเดี๋ยวผมจะไปทำเพจธงชัยไม้ทอง
ไม้ทอง ไม้ทองไม้มีทอง <laughs> ไม่มี
ไม่มีทองเลย
อ๋อไม่มีทองเลยนะเอาเป็นง่ายๆนะผู้ชมครับ
ครับก็ทำออนไลน์อยู่ส่งฟรีทั่วไทยไปทั่วทิศเป็นมิตรกับทุกที่
ถูก โอ้โห โอ้โห
ไม่ไปอยู่อย่างเดียวครับ
ครับที่ไหนฮะ
นอกประเทศกับนอกจักรวาล
โอเคนะฮะตรงนี้พระศิวะผมก็อดกินสิ <laughs> นะฮะเอาเป็นง่ายๆนะผู้ชมครับสนใจอยากได้นะฮะโรตีสายไหมแต่จริงๆแล้วจะบอกว่าอยุธยาเนี่ยเป็นแหล่งโรตีสายไหมที่อร่อยมากและบอกได้เลยว่าจริงๆแล้วเราสามารถ
ครับ ครับ
ดันให้โรตีสายไหมเนี่ยไปทั่วโลก
ครับ
นะแล้วก็สนใจนะฮะเข้าแฟนเพจนะฮะสั่งได้นะที่ A สระเอออ่างวรรคธงชัยนะฮะแล้วคุณสั่งเลยฮะเขาส่งไปทั่วประเทศไทยนะฮะประเทศนี้อยู่ตรงจุดไหนเราส่งไปทั่วครับขอบคุณ
ครับผม ครับผม ครับ
ขอบคุณคุณเอธงชัยมากขอบคุณครับผมครับเดี๋ยวตามผมมายังมีอีกตรงนี้นะ
ขอบคุณ ขอบคุณครับ ครับ อย่าลืมนะครับธงชัย
นี่รีบรีบมาถ่ายเร็วๆกำลังใส่กางเกงอยู่เร็วครับเมื่อกี้นะฮะเราจากเอธงชัยมาแล้วนะฮะขายสายไหมนะฮะส่วนอีกสองท่านตรงนี้นะฮะถามนิดนึงครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับครับสูงครับแต่งตัวอย่างนี้ เป็น B1 B2 หรือเปล่า กล้วยหอมจอมซนไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ยังไม่ใช่ครับ
อ๋อไม่ใช่กล้วยหอมจอมซนนะท่านผู้ชมแหมผมเห็นเหลืองๆเนี่ยคิดว่ากล้วยหอมจอมซนเรานั่งกันสองคนคณะอะไรครับ
มณฑลศิษย์หอมหวนครับผม
มณฑลศิษย์หอมหวนโอ้ก็อยู่บางลำพูเก่าสิ
รุ่นพ่อครับรุ่นพ่อ
โอเคแต่นะฮะแต่จริงๆสมัยก่อนเนี่ยคณะหอมหวนเนี่ยอยู่บ้านพันถม
ครับ
บางลำพูอยู่ใกล้ๆบ้านตะกูผม แล้วก็ในละแวกนั้นก็จะมีบ้านของไพโรจน์ใจสิงห์ละแวกบ้านพันถมตรงนั้นหมดเลยนะฮะครับ
รุ่นพ่อผมคงไม่ทัน
โอ้โห พี่พูดซะผู้แก่เลย นะฮะเอาเป็นว่าสองท่านนี้นะฮะวันนี้ก็มาร่วมงานใช่ไหมฮะครับผมและปกติแล้วเราเล่นอยู่พัทยาหรือเล่นที่ไหนฮะ
ก็อยู่ในเขตทางภาคตะวันออกไป ชลบุรีพัทยาระยองจันทราไปอย่างนั้นนะครับผม
ลิเกน้ำเค็ม
ส่วนมากจะเป็นทางนั้น
<laughs> ถูกไหม
ประมาณ
มาเพราะว่าเมื่อกี้เราเจอลิเกน้ำจืดนะตอนนี้ลิเกน้ำเค็มนะครับผมตอนนี้เปิดวิกอยู่ที่ไหนช่วงนี้
ตอนนี้เปิดวิกออนไลน์อยู่ที่พัทยาครับ
อ๋อเป็นออนไลน์เลยให้ดูทางออนไลน์
ก็ได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็ส่งดาวส่งอะไรเข้าไป
ได้เหมือนกันครับแล้วก็มีจำหน่ายมาลัยสด จำหน่ายมาลัยออนไลน์กัน
มีมาลัยออนไลน์ท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหอย่างนี้ work มากนะฮะถ้าเกิดอยากจะดูลิเกออนไลน์ของสองท่านเนี่ยเป็นยังไงฮะ
ก็ พิมพ์ได้เลยครับลิเกมณฑลศิษย์หอมหวน
ลิเกมณฑลศิษย์หอมหวนนะฮะแล้วคุณไป เขาเรียกว่าอะไรนะไปให้พวงมาลัยออนไลน์อะไรได้ แล้วเวลาจะหอมแก้มได้ดีด้วยนะเวลาเขาอยู่บนเวทีคุณหอมไม่ได้นะเวลาออนไลน์เนี่ยคุณจุ๊บไปเถอะฮะไอหน้าจอคุณนะจุ๊บจุ๊บไปเถอะเขาไม่ซีเรียสใช่ไหมประมาณนี้นะ
ใช่ครับผม
นะโอเคนะฮะท่านผู้ชมครับอย่าลืมนะมณฑลศิษย์หอมหวนครับตามออนไลน์ได้เลยครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ